สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่อุดรครับ มากินหมี่ขิดธานีก๋วยเตี๋ยวหมู ทำอะไรอยู่เมื่อกี้พอตอนเช้า หมี่ขิดหมี่ขิดเป็นยังไงไปดูกัน ข้างในเอ่ย ข้างในนี้ บรรยากาศดีฮะร้าน
มีน้ำตกกับน้ำใส
น้ำตก
เอาเส้นอะไรคะ
เส้นหมี่ขาวจ้า เอาเฟิร์สก่อน
โหบรรยากาศดีที่
อืม
ไม่เคยมาแน่นอนถ้าร้านบรรยากาศดี
มีน้ำตกกับน้ำใสเอาอะไร น้ำตกเอาเส้นอะไรเส้นเล็ก
ตกใจ
เส้นอะไรเร็ว
บะหมี่
เส้นบะหมี่ของเราเป็นเส้นอุด้งกับราเมงนะคะ
เอาเลย
ๆเอาเส้นเล็กมาแล้ว
เอาเส้นเล็กพี่ก็เอาเส้นเล็ก
เอาเส้นบะหมี่เอาเส้นหมี่
เส้นเล็กเหรอ
เออพี่ก็เอาเส้นเล็ก
หมี่ขาวใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่
อะไรวะเส้นเล็กน้ำตกหนึ่ง มีน้ำอ่ะไม่เอาเนาะเอาไหม
ฮะ
น้ำเอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่า นี่เรามาเทส
ก๋วยเตี๋ยวมีธรรมดาพิเศษจัมโบ้ค่ะเอาเป็น
ธรรมดาหมดเลย
ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ
ใส่พริกได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
จัดไปที่จัดไปกับพริบ
พริกมันพริกมันจะเยอะเหมือนของพี่ไหม
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เยอะไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อย
เฟิร์สไม่ พริกไม่ได้
รีวิวบรรยากาศ โอ้ย ร้านบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ
ก็ของเขาเท่ เขาใส่
บรรยากาศดีมาก
คันเดียวเนี่ยนะ
ไม่เขาขับสีดำเอ้ยเขาขับสีเขียวแล้วผู้ชายเขาเสื้อเสื้อดำเลย
มีไอติม ไหนวะ
นั่งอยู่นู่นที่กินข้าวอยู่ ใส่เสื้ออาดิดาส น่ารัก
มาจ้า
หยิบดีเว้ย
นี่เส้นหมี่ของใครอะ
หยิบเลยเว้ยรออะไร
นี่เส้นหมี่ของพี่ปะ
ใช่ค่ะ เอามา
อะไรกูเส้นหมี่
อ้าวพี่เส้นเล็ก
โอ้โห
นี่คือว่าพี่เปลี่ยนไปแล้ว
มึงอ่ะ เอาถ่ายรูปก่อน
ตลาด
อ่ะให้อาศัยรีวิว
ใครมาวะ
พี่จะไม่รีวิวใช่ไหม
ไม่ไม่กินเลยจะถ่ายวิดีโอเอา
เอาแต่ช้อน
เส้นเล็กน้ำตก นี่ของนุ๊กเฟิร์ส
เส้นหมี่
วันนี้เรามาเฟียสเฟสติ้งกันสองคนพี่น้อง
ทำไมอ่ะไม่เอาตะเกียบเหรอ
ไม่ชอบมันมีแค่นี้เองไม่ต้องใช้ก็ได้
อืม
สามคำก็หมดเลย
ใช่เหรอ
พี่ไก่ให้สอง
เวอร์ว่ะ ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยอร่อยแล้ว
ไม่น่าต้องปรุง
เดี๋ยวมาเสิร์ฟ เย็นๆเลย ไม่ต้องแคบ อะไร
รสชาติเหมือนร้านนั้นเลย แต่ผมรู้สึกว่า ร้านนี้จะ ไม่เผ็ดขนาดนั้น แต่รสชาติเหมือนกันเลย
เอ้ยเออใช่ใช่
เกือบเหมือนนะ
ร้านนั้นคือร้านไหน
ร้านการบินไทยแถวการบินไทย
บอกด้วย
อร่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่พี่กายพาไปกิน
แต่นั้นมันแรงกว่า
เอออันเนี้ยอันอันผมว่านี้ดีกว่ากำลัง พอดี
เพราะว่ามันหอม ชอบ ใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงเลย
ร้านนั้นคล้ายๆอย่างเงี้ยเปรี้ยวๆแบบนี้แต่ว่าร้านนั้นจะเผ็ดกว่านี้
อืม
แล้วเขาจะหวานๆหน่อย ลองท้องแล้วกันเนาะ
เมื่อกี้แม่ออกไปเที่ยวไหนอะ
ถ้าไปวัดทุกวันเสาร์
เอา
วัดอะไร
อาจารย์ออสเนี่ย
ฮะ
อาจารย์ออสเนี่ย
ไม่รู้จัก จานออสคือใคร ดูดวงเหรอ
อืม ปล่อยสังฆทานสวดมนต์ คือจะใช้ตะเกียบดีๆ
มันกินเป็นเด็ก
เออ สองคำจริงเหรอ
ฮะ
สองคำจริงๆเหรอ
เออ เหมือนมันจะเหมือนมันจะน้อยนะเอ้ยเหมือนมันจะเยอะนะ
มันน้อยมันน้อย
เป็นไงบ้างครับรสชาติคุณไง
โอ้สุดติ่ง
อีกสักถ้วยเหอะพี่อ่ะ
อืม
มันไม่ลองท้องพี่หรอกผมว่า
นานนะกว่าจะได้กินข้าว มันอีกสี่ชั่วโมง
นานนานนะ
อะไรพี่อิ่มอยู่ ไม่คือที่ชื่อก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวมีขิด
ฮะ
มีขีด
มีขิด
มีขิด
ใครไม่ขิดมีขิด
มีขิดมีขิด
มีขีดมันแปลความหมายมาจากอะไรครับ
เป็นไงบ้าง เออ
ผ้าไหมมีขิดค่ะเมื่อก่อนร้านนี้เขาขายผ้า
เออ
อืม
ขายผ้าไหมตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาไปเป็น
ได้
มันอยู่แถวไหนมันอยู่แถวไหน
เอาผ้าไหมมาทำเป็นเส้นแทน
ร้านนี้มันอยู่ตรงไหนนะบอกหน่อย แต่พี่ไม่รู้จักทางอะมามาทางไหนอะ
มาทาง
ทางไปหนองคาย
ทำไมหนองคายจากอุดรเส้นมิตรภาพทางไปหนองคาย
จากอุดร ใช่ครับ
มองหาซ้ายมือจะเป็นร้าน
มีขีดเออติดถนนใหญ่
เออ ใช่ติดถนนใหญ่เป็นบ้านเรือนไทย
เป็นบ้าน ใช่เป็นบ้าน
เออ
ชัดเจนก่อนถึงปั๊มเอสโซ
ใหญ่
เหยียด หมดแล้วของเรา ลองท้องก่อนที่จะไปลองเจอมื้อใหญ่
ลองท้องที่ไม่ลองท้องเท่า
อืม
ๆไม่แบ่งเลย
มาครับบรรยากาศดีดี